เราเจอกันนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะที่นี่สถานีวิทยุกองทัพภาคที่สี่ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่เช้าวันศุกร์ที่อากาศดีไม่ร้อนมากและในขณะเดียวกันก็อยากให้คนฟังอินดี้ของสุภาวดีได้ฟังเพลงสากลเพราะๆที่นี่นะคะทุกเช้าเลยค่ะแล้วก็ในชั่วโมงนี้นอกจากจะมีเพลงสากลเปิดให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันแล้วนะคะในชั่วโมงนี้สุภาวดีก็มีข้อมูลข่าวสารสำหรับท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาเรานำเสนอนะคะว่าวันนี้ใครที่ฟังอยู่มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะก็สามารถเข้ามาติดตามฟัง Indie เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่กันได้นะคะเราจะนำคนฟังเข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารช่วงนี้ค่ะ Indie Society ค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะในเช้าวันนี้ข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจมีข่าวอะไรนำเสนอนะคะข่าวแรกเลยอันนี้ต้องอยากบอกอยากบอกดังๆแล้วก็อยากบอกให้ทุกคนได้รับทราบนะคะระวังมิจฉาชีพค่ะแอบอ้างมาช่วยร้านค้าที่สนใจแล้วก็มีความประสงค์จะลงทะเบียนคนละครึ่ง plus นะคะเข้ามาช่วยมาตีสีตีสนิทว่าจะช่วยอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยการส่งลิงก์ปลอมหลอกเอาข้อมูลมาให้เรานะคะโดยทำให้เราเนี่ยอาจจะหลงเชื่อเพราะฉะนั้นแนะนำว่าร้านค้าร้านไหนที่มีความสนใจจะเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองโดยศึกษารายละเอียดข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง plus ดอท คอม เข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะมาต่อกันที่ข่าวที่สองสำหรับในเช้าวันนี้เป็นหนึ่งข่าวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะศูนย์เรียนรู้พัฒนาสตรีและครอบครัวและครอบครัวภาคใต้จังหวัดสงขลาเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมอาชีพรุ่นที่ หกสิบเก้า เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพแก่สตรีและประชาชนทั่วไปตลอดจนกลุ่มเปราะบางและผู้ประสบปัญหาทางสังคมโดยผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจะต้องมีอายุระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ ปีค่ะโดยหลักสูตรฝึกอบรมมีหลายสาขาให้เลือกนะคะการตัดเย็บคลินิกเสื้อผ้าปักจักรทำขนมอาหารบาริสต้าช่างแต่งผมบุรุษและก็ช่างแต่งผม สุภาพสตรี มีนวดไทยเพื่อสุขภาพ มีผู้ดูแลสูงอายุ เพราะฉะนั้นฟังข้อมูลแล้ว สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ติดต่อไปได้นะคะที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคใต้จังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า แปด สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า แปด สี่ หนึ่ง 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 ต่อ สาม ค่ะเราจะปิดท้ายอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจค่ะ งานวิ่งแสงนำใจไทยทั้งชาติ หรืองานเดินวิ่งป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด สำหรับปีนี้จังหวัดสงขลาเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปรับเสื้อและบิ๊บได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ที่ชั้นหนึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาวันนี้ สิบเจ็ด ไปรับได้เลย แล้วก็อีกวันที่ สิบเก้า และ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม รับได้เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา หลังจากนั้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเป็นต้นไป คุณสามารถรับเสื้อได้ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอที่สมัครไว้ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เราตั้งใจหยิบมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันในชั่วโมงนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้นะคะใครสนใจรับข้อเสนอได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indie Society.
สนับสนุนช่วง อินดี้ โซไซตี้ โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา โปรโมชั่น สาม หลังสุดท้ายราคาพิเศษ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society F M.
สนับสนุนรายการ อินดี้ เอฟ เอ็ม ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่